ครั้งแรกบนแผ่นดินไทย กับงานแสดงศิลปกรรมร่วมสมัยที่ยิ่งใหญ่ของเอเชีย โดยศิลปินอาเซียนระดับแนวหน้ากว่า 20 ประเทศ ที่จะมาสร้างสรรค์สุดยอดผลงานศิลปะร่วมสมัยด้วยกันที่จังหวัดกระบี่ และนำมาจัดแสดงณหอศิลป์ร่วมสมัยราชดำเนิน ซึ่งจะเปิดตัวเป็นครั้งแรกในเดือนมกราคม 2556 ขอเชิญคนไทยมาร่วมกันเป็นเจ้าภาพในงานแสดงศิลปกรรมร่วมสมัยนานาชาติแห่งเอเชียครั้งที่ 27 นี้ได้ ตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงมีนาคมศกหน้า ภายใต้ร่มเงาแห่งบ้านดำจังหวัดเชียงราย กำลังจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นที่นี่ ถ้าคุณเป็นนักศึกษาตั้งแต่ชั้นปีที่ 3 ขึ้นไปจนถึงปริญญาโทในคณะศิลปกรรม จิตรกรรม วิจิตรศิลป์ หรือคณะที่เกี่ยวข้องในสาขาศิลปะ คุณก็มีสิทธิ์เป็น1ใน 12 คนที่จะได้ไปศึกษาดูงานเพื่อต่อยอดประสบการณ์ด้านศิลปะที่ประเทศสหรัฐอเมริกา หลายคนได้ไปมาแล้ว
Museum ที่เนี่ย ค่อนข้างจะแบบครบครัน
ได้เห็นผลงานของศิลปินที่ยิ่งใหญ่ได้เห็นพลังของการทำงานของศิลปิน
เป็นแรงผลักดันให้เราแบบ ใช้ธรรมชาติเนี่ยสร้างงานที่มันดีงามแล้วก็สวยงามค่ะ
มันเหมือนมันมีแรงกระตุ้นบางอย่าง ที่อยากจะกลับไปแล้วแบบทำงานศิลปะของเราให้ดี จนแบบอยากจะเป็นเหมือนกับศิลปินที่เรามาดูในวันนี้
เหลือเพียงคุณที่ต้องสร้างโอกาสให้กับตัวเอง โครงการค่ายเยาวชนสร้างสรรค์ผลงานศิลปะร่วมสมัยประจำปี 2556 พร้อมแล้วที่จะต้อนรับศิลปินรุ่นใหม่ทุกคนเริ่มแล้ววันนี้ ผู้ชายคนนี้ กับเพื่อนๆ และความสามารถทางด้านกราฟฟิตี้ของพวกเขา กำลังจะสร้างสีสันใหม่ให้กับถนนแห่งประวัติศาสตร์ของชาติไทย ราชดำเนิน กับโครงการ Art Street at ราชดำเนิน เวทีแห่งศิลปะอินเทรนด์ที่เปิดกว้างสำหรับคนรุ่นใหม่กับความสามารถในสไตล์ที่เป็นตัวคุณเอง เริ่มแล้ววันนี้ ณ บริเวณหน้าหอศิลป์ร่วมสมัยราชดำเนิน ปรากฏการณ์ทางดนตรีครั้งสำคัญกำลังจะเริ่มต้นขึ้น โดยกลุ่มนักร้องและนักดนตรีเยาวชนจากทั่วประเทศกว่า 50 ชีวิต ในนามของวงร่วมสมัยบิ๊กแบนด์ที่จะมาร่วมกันร้อง เล่น เต้น และบรรเลง กับคอนเสิร์ตครั้งประวัติศาสตร์บนเส้นทางสายดนตรีของพวกเขา ร่วมสมัยบิ๊กแบนด์คอนเสิร์ต 2013 มาร่วมกันสร้างพลังแห่งดนตรีให้กับเด็กไทย ได้มีโอกาสขึ้นพิสูจน์ความสามารถบนเวทีดนตรีอาเซียนปีนี้กันอีกครั้งอย่างเต็มภาคภูมิ นี่คือโอกาสที่ดีที่สุดสำหรับดีไซเนอร์ไทย ที่เปิดกว้างรับทุกแนวคิด ทุกการสร้างสรรค์ ทุกมุมมอง และทุกเทคนิคของการดีไซน์เสื้อผ้าร่วมสมัยอย่างไร้ขีดจำกัด ด้วยงานดีไซน์โดยใช้วัสดุที่ทำจากผ้าไทย หรือผ้าจากภูมิปัญญาไทยเป็นส่วนประกอบหลัก สามารถตัดเย็บขึ้นรูปและสวมใส่ได้จริงในชีวิตประจำวัน ส่งงานของคุณเข้ามาพิสูจน์ฝีมือและแนวคิดเพื่อเฟ้นหาสุดยอดนักออกแบบรุ่นใหม่ ไปเติมเต็มความรู้และประสบการณ์ที่ฝรั่งเศสได้แล้วตั้งแต่วันนี้